เพื่อนๆครับ นี่คือ ECOVACS WINBOT MINI หุ่นยนต์เช็ดกระจกอัจฉริยะที่ติดหนึบอย่างกับสไปเดอร์แมนเรียกได้ว่าบ้านสูงแค่ไหนก็ไม่หวั่น หลายๆคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้นะครับเวลาที่บ้านเราเนี่ยกระจกมันสูงมากๆ มือเนี่ยเอื้อมไปเช็ดไม่ถึง ไม่รู้จะเช็ดยังไง ต่อบันไดก็กลัวตก WINBOT MINI ตัวนี้แหละครับตัวช่วยติดกระจกหนึบมากไม่ต้องกลัวมันร่วงเลยครับใช้งานผ่านแอปง่ายๆ ขนาดก็เล็กเบาเก็บง่ายไม่เกะกะ และสิ่งที่เจ๋งของเจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะปล่อยละอองน้ำแบบอัลตราโซนิกเล็กจิ๋ว10 ไมครอนนะครับมันเลยทำให้ประหยัดน้ำมากๆแล้วก็สะอาดกระจายคราบได้อย่างหมดจด แล้วก็ยังสามารถเช็ดขอบกระจกได้ถึง 99.5%แทบจะหมดทั้งกระจกอยู่แล้วสำหรับใครที่ใช้งานแล้วกลัวว่ามันจะร่วงใส่หัวก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าตัวนี้มีฮาร์ดแวร์แล้วก็ AI กันตกมาให้ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์การตรวจขอบกระจกที่ไร้กรอบผม test มาให้แล้วสบายใจหายห่วง แล้วก็ถ้าหากไฟดับก็ไม่ต้องกลัวครับมันจะติดกระจกได้นานถึง 30 นาที ไม่ต้องกังวลว่าใช้ไปแล้วไฟตกแล้วมันจะร่วงใส่เราอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ยังมีเชือกนิรภัยอีกชั้นหนึ่งเอามาล็อกเอาไว้ด้วย สบายใจหายห่วงแน่นอน แล้วก็แอปของเขาใช้งานง่ายมากๆนะครับสามารถบังคับซ้ายขวาขึ้นลงได้เลย
สำหรับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับให้เราเอาหุ่นยนต์เนี่ยไปแปะไว้กับกระจกนะครับแล้วก็กดปุ่ม start ในมือถือแค่นั้นเองมันก็จะทำงานอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับแล้วก็หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับมีโหมดให้เลือกถึง 3 โหมดนะครับมีโหมด fast clean deep clean แล้วก็ thorough clean
ถ้าที่ผมใช้ดูนะครับจะบอกว่าชอบมากๆบ้านสูงแค่ไหนก็เอาอยู่ครับไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องไปต่อบันไดให้ยุ่งยากวุ่นวายรวมถึงสะอาดกริ้งหมดจดมากๆ
ก็ถ้าใครนะครับต้องการให้กระจกบ้านของเราเนี่ยใสปิ๊งกิ้งกิ้งเลยเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อตัว ECOVACS WINBOT MINI ได้เลยครับทุกแพลตฟอร์มนะจัดได้เลย